สวัสดีครับกับช่อง Shabu and the gang แล้ววันนี้เราจะมาเล่น Roblox Map Plane Crazy แล้ววันนี้ Shabu จะมาสอนสร้างรถแบบ เรียบง่าย เออส่วน สร้างรถแบบเรียบง่ายโดยที่แบบผมจะสร้างแค่แชสซีก็คือสร้างแค่โครงแล้วทุกคนก็เอาไปสร้างตัวรถต่อนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลย เริ่มจากการวางบล็อกขึ้นมาสัก หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เสร็จปุ๊บก็ วางบล็อกออกมา แบบนี้สามบล็อก แล้วก็ลบบล็อกตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็ หา มอเตอร์แต่ว่าต้องเป็นมอเตอร์ถูก ให้ตรงสีเหลืองๆหันไปข้างหน้านะครับเห็นไหม นี่ให้สีเหลืองๆหันไปข้างหน้าแบบนี้แล้วก็วางตรงนี้ พอวางอย่างนี้เสร็จปุ๊บเราก็เอามอเตอร์ปกติมานะครับ วางตรงข้างๆอย่างนี้ แต่ข้างหลังเราก็จะวางบล็อกต่อออกมา แล้วก็วางมอเตอร์ทางนี้ ทุกคนจะสร้างยาวกว่านี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะสร้างให้มันกว้างกว่านี้ก็ได้ แต่ผมจะสร้างแค่นี้ แล้วก็ให้เอาคุณอยากเออทุกคนอยากจะใช้เป็น ล้อขนาดไหนก็ได้แต่ผมจะใช้เป็นล้อขนาดสองคูณสองคูณสอง ส่วนเรื่องตั้งค่าก็ เรื่องตั้งค่าก็ ตั้งค่าตามผมเลย ฝั่งถ้าเป็นฝั่งซ้ายเราจะตั้งเป็น ถ้าเราตั้งเป็นฝั่งซ้ายเราจะตั้งเป็น เอส ดับเบิลยู ล้อหน้าก็เหมือนกันตรงนี้ ถ้าเป็นมอเตอร์ปกตินะครับ ส่วนมอเตอร์ทูนี่ข้างนี้เราจะทำเป็น A ข้างนี้เราทำเป็น B speed ก็สาม กดปรับ servo แล้วก็ปรับกด สี่ แล้วก็กด ฝั่งนี้ก็ตั้งค่าเออมอเตอร์ปกติก็จะเป็น S กับ W แล้วก็อันนี้นะครับตั้งค่าตามผมเลย แล้วก็ก๊อป แล้วก็ไปใส่ล้อหน้าก็ตามนี้ ส่วนล้อนี้ก็เหมือนกันอันนู้น มัน กำลังขับกันอยู่ นี่ เราก็จะได้เริ่มแบบ ง่ายๆแบบนี้เลยครับ อ่าและคราวนี้ผมจะลองสร้างเป็นรถรถคันหนึ่งดูนะ ผมจะสร้างผมจะลองสร้างรถคันหนึ่ง ก็จะเป็น วางมอเตอร์ลงไปก่อน แล้วก็เอามอเตอร์คืนมา แล้วผมก็จะใช้ล้อขนาดสองคูณสองคูณสองนะครับ จะใช้ได้นั่นแหละ แล้วจะวางรอบด้านอย่างนี้ เสร็จปุ๊บเรื่องซุ้มล้อก็ ทำอย่างนี้ แล้วเราก็ให้เอา ฮับเวท มันจะอยู่ในฮับบล็อก ฮับเวท อืมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาเวทปกติมาได้แหละ ทำอย่างนี้ นี่นะครับวางให้มันหน่อยแล้วเราก็ต่อบล็อกใหม่ นี่ อันนี้ก็ทำเป็นอย่างนี้ ดูเหมือนรถละ นี่ ได้โครงรถแล้วนะใช่ไหมครับ ต่อไปก็ให้เอาเวกมา ติดตรงนี้ แล้วก็วางบล็อกตรงนี้นิดนึง ตรงนี้เราก็จะใช้เป็นเวฟหนึ่งคูณสองนะครับ ส่วนตั้งค่าเดี๋ยวเราจะมาตั้งทีหลังนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาตั้งค่ากัน เดี๋ยวผมขอวางบล็อกตรงนี้ก่อน ส่วนตั้งค่าก็เหมือนเดิมครับ ก็คือตรงนี้ก็เป็น เอ ดี กับ servo ปรับ speed เป็นสาม กด V แค่นี้ ก่อนนี้เราก็จะมาตั้งค่าส่วนของมอเตอร์นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็น เอส ดับเบิลยู นะครับ ผมก็ก๊อปมา อ่า แล้วก็ก๊อปมา ส่วนอีกฝั่งนึงนี่เดี๋ยวเราก็จะทำเป็น W กับ S ปรับ speed สุด อันนี้ก็สุด แล้วเราก็ก๊อปวาง แล้วเราก็วาง เออ เราใช้เป็น disconnector นะครับ ส่วนตรงนี้เดี๋ยวเราจะทำให้มันดูดีหน่อย เราก็จะใส่พวก อยากจะใส่เป็นเวก ตั้งเวกแค่เป็นอย่างนี้ วางไป นี่ สวย แล้วก็จะวาง disconnector แบบนี้ ส่วนตรงนี้เราก็จะวางเป็นบล็อกนี่ได้แล้วข้างหน้า อันนี้คือข้างหน้าเสร็จแล้ว ต่อไปคือข้างหลังนะครับ เราก็จะวางบล็อกให้มันเชื่อมต่อกันเลย ส่วนเราก็จะวางเป็นพื้นไว้ อ่ะ วันนี้ผมก็สร้างรถเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใครอยากจะเอาไปสร้างก็เอาไปดัดแปลงก่อนเลยก็ได้ครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองขับกันเลย เออ ลืมเชื่อมต่อแป๊บนึง เราต้องใส่ตรงนี้ด้วย ฟึบ ฟึบ อ่ะ ได้แล้ว อ่ะ อะไรนี่ ใส่ต้องเลยไปอีกบล็อกหนึ่ง ไปก็ เราก็จะมาขับกันเลยนะครับ นี่ เราจะขับได้แบบนี้ ส่วนใครอยากเอาไปปรับแต่งต่อก็ เอาไปปรับต่อได้นะครับ กดตัว จี คือการเอาเอนี้ออก มันก็กลายเป็นฝากระโปรง อ่ะ สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
ยายก็ไม่
บ๊ายบาย
ไม่ค่อยจะดีแล้ว
เออเอ้ย มันบั๊ก มันบั๊ก <laughs>